สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีนะคะ ก็วันนี้ไนท์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของแปรงแต่งหน้านะคะ ซึ่งแปรงแต่งหน้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะแต่งหน้าให้มันออกแบบดูสวยครบครันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับแบบเป็นมือของเราอันหนึ่งอะที่มันจะสามารถเกลี่ยเครื่องสำอางอะไรบนหน้าเราให้มันออกมาสวยงามนะคะ
ซึ่งหลายคนอาจจะยังงงๆอยู่ค่ะว่าเฮ้ยแปรงลักษณะแบบนี้มันควรจะใช้แต่งหน้าทาอะไรยังไงนะคะ วันนี้นะก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะ แปรงแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีไว้ใช้แค่เพียงอย่างเดียวนะคะ มันสามารถเอามา adapt ใช้ได้หลายอย่างนะ
และแปรงชนิดนี้ค่ะใช้งานไปแล้วแบบมันค่อนข้างครบครันมากๆ มือใหม่ มือไม่ใหม่แบบมือโปรแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ มันคุ้มค่ามากจริงๆ แล้วมันก็สวยมากๆด้วยนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยนี่นะคะ เป็นของ Brushtoo นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นที่มันเป็นด้ามเขียวๆที่ใช้อยู่ประจำเลยนะคะ อันนั้นก็เป็นของ Brushtoo เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะเขามีเป็นรุ่นใหม่ออกมานะคะ ชื่อว่า Magic Glow นะคะ
ปิ้ง
คือจริงๆอ่ะใช้เซตนี้เซตเดียวนะคะ7ด้ามนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้แต่งหน้าได้ครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ คือด้ามนี้นั่นเองนะ ด้ามนี้นะคะ มีชื่อเต็มๆว่า Angle Stripping Brush ค่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่าแปรงปัดแก้มปลายเฉียงนะคะเห็นไหมคะว่าแบบเอ้ยมันจะเฉียงๆนะและขนแปรงของเขานี่นะคะจะเห็นได้เลยว่ามันจะค่อนข้างฟูนะคะ มันจะไม่ได้แน่นมากนะเนี่ยเห็นไหม เห็นถึงเนื้อในของแปรงนะคะจะเป็นแปรงที่แบบเบาๆฟูๆนะคะขนแปรงเห็นแบบนี้คือนิ่มมากนะคะละมุนแล้วก็ฟูมากๆเลย วิธีใช้ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ปัดแก้มได้นะคะ ทุกคนปัดแก้มเรานี่นะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะ ก็คือใช้ลงรองพื้นนั่นเองค่ะ คือเวลาลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยมันจะได้รองพื้นที่ดูบางเบาเป็นธรรมชาตินะคะ หรือเวลาที่เราปัดแก้มออกมาแล้วเนี่ยสีปัดแก้มของเรามันก็จะดูบางแล้วก็ดูอ่อนดูใสๆเป็นธรรมชาตินั่นเอง ถ้าใครที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะก็ให้เลือกใช้แปรงที่มันมีลักษณะฟูๆแบบนี้นะคะ
ส่วนด้ามที่2นะคะคือตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้เขามีชื่อว่า Angle Kabuki นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแปรงลงรองพื้นที่มีปลายตัดเฉียงอีกแล้วค่ะ ปลายตัดเฉียงเนี่ยมันจะง่ายนะเวลาที่เราลงรองพื้นไปเห็นปะมันก็เข้ากับรูปหน้าของเราได้ดีค่ะ
เพราะว่ารูปหน้าคนเรามันไม่ได้แบนเนาะ มันก็จะมีความโค้งมนใช่ไหมคะ ไอ้ตรงตัวที่ตัดเฉียงเนี่ยมันก็จะได้วางภาพลงไปได้ง่าย ๆ นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขนแปรงเขาเป็นไงเอ่ย แน่นเนาะ ดูดิ ด้วยความที่ขนแปรงแน่นนะคะ เวลาลงรองพื้นลงไปเนี่ย มันก็จะได้สีที่แบบแน่นอะ่ะ มันจะให้การปกปิดสูงนะคะ คือเวลาที่เราลงรองพื้นตัวนี้ค่ะ ก็คือให้เราทำการปาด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 ออกมาอย่างนี้นะคะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้สามารถทำได้คือใช้ปัดแก้มนั่นเองค่ะ ก็นี่นะปัดแก้มปัดหน้าแก้มตรงนี้นะคะ
สีที่ออกมาคิดว่ามันจะต้องเป็นสีเข้มแน่นอน เพราะว่าเนื้อแปรงเนื้อขนแปรงเนี่ยเขาค่อนข้างแน่นใช่ไหมมันก็จะจิกสีออกมาได้เยอะนะคะ มันก็จะให้ความแบบเฮ้ยสีเข้มอะไรอย่างนี้นะ
หรือไม่อีกอย่างนะคะก็ใช้กับครีมบรัชก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะชิ้นที่ 3 อันนี้นะเขามีชื่อว่า Angle Eyebrow นั่นเองค่ะ
แน่นอนตรงตัวนะคะ เอาไว้เขียนคิ้วนะ แล้วก็เขาจะเป็นปลายเฉียงแบบนี้นะคะ ก็ขนแปรงเนี่ยค่อนข้างสปริงตัวได้ดีนะคะ และอีกอย่างที่ทำได้เหมือนกันก็คือเอามาเขียนอายไลเนอร์ค่ะ ก็ใช้กับ gel liner ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กับอายแชโดว์ที่แบบสีดำสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยค่ะ เขียนได้ทั้งขอบตาบนนะคะ แล้วก็ขอบตาล่างนี้ก็ได้นะคะ
ต่อมาตัวนี้นะคะเป็นแปรงสารพัดประโยชน์อีกอันหนึ่งของอีฟเลยนะคะก็เป็นแปรง blend นั่นเองค่ะแปรง blend อันนี้นะหัวจะมีความฟูนะคะเห็นไหมจะมนๆฟูๆนะคะ
ก็คือหัวแปรงของเขาอะมันก็ไม่ได้แน่นจนเกินไป แล้วก็แบบไม่ได้บางฟูมากจนเกินไปนะคะ อันนี้นะเอาไว้เกลี่ยสีอายแชโดว์นั่นเองค่ะ เวลาที่เราทาตาใช่ปะเราต้องการ blend สีตาของเราให้มันดูนวลดูฟุ้งนะคะ แล้วก็เอาแปรงอันนี้เนี่ยมาเกลี่ยตามขอบต่างๆนะคะ ให้มันไม่เป็นขอบอะให้มันดูนวลๆฟุ้งๆนะคะ ก็ใช้แปรงอันนี้เกลี่ยๆนะ แล้วก็ขนาดแปรงกำลังดีเลยนะคะ สามารถแบบเข้าเบ้าตาของเราได้โอเคเลย นอกจากจะเอามา blend ตาได้เนี่ย เอามาอย่างนี้ก็ได้ไล่ดั้งนะคะ มันก็จะได้ความเป็นธรรมชาตินะ มันจะไม่เหมือนกับการที่เราเอาแปรงขนแน่นๆมาทาปืดลงไปอ่ะ อันนั้นมันก็จะดูเข้มผิดปกติมนุษย์นะคะ ก็แบบใช้อันที่มันแบบเบาๆฟูๆนวลๆนะคะในการเกลี่ยดั้งของเรานะ มันก็จะได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ นอกจากที่จะเอามาไล่ดั้งได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็เอามาไฮไลท์สันจมูกของเราได้ด้วยนะ ก็เอาจิ้มลงไปที่ไฮไลท์นะคะ แล้วก็เอามาทาตรงสันจมูกของเราตรงนี้ มันก็จะได้ไฮไลท์สีที่แบบนวลๆกำลังดี แล้วนอกจากนั้นก็แบบไฮไลท์หน้าแก้มตรงนี้ก็ได้เบาๆอะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นแปรงสารพัดประโยชน์อีกอันหนึ่งค่ะ
แปรงชิ้นต่อมานะคะก็คือชิ้นนี้เลยนะ
อันนี้หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นแปรงที่เอาไว้ทาคอนซีลเลอร์นั่นเองค่ะนี่ เป็นแปรงคอนซีลเลอร์ปลายเรียวนั่นเองนะคะ อย่างที่เห็นเลยเนาะ ปลายของเขาเนี่ยจะเรียวๆแหลมๆแบบนี้นะคะ
แล้วมันจะทาคอนซีลเลอร์ยังไงใช่ไหม
คือตัวนี้นะคะ เอาไว้ทาคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เราแต้มคอนซีลเลอร์ลงไปนะ แล้วก็เอาเนี้ยพยายามแต้มเกลี่ยๆลงไปใต้ตาค่ะ มันจะสามารถเข้าไปที่ซอกตาของเราตรงนี้ได้นะคะ ตามมุมต่างๆเนี้ยค่ะ มุมหางตา มุมหัวตานะคะ ก็เอาไว้ปกปิดพวกรอยสิวได้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นรอยสิวเนี้ยมันก็ไอ้ปลายแหลมๆเนี้ยค่ะ มันสามารถแบบแต้มๆลงไปได้นะ หรือว่าจะเป็นตามซอกจมูกที่มันเป็นรอยแดงต่างๆนะคะ ก็สามารถปกปิดได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้วยความที่มันปลายแหลมเนาะ มันสามารถเอามาทาตรงนี้ได้ หัวตาของเรานี่เองนะคะ นี่มันสามารถเอามาแต้มอายแชโดว์ทาหัวตาได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไล่มาตรงนี้ก็ได้ อันต่อมานะ อันนี้ค่อนข้างจะ basic เนาะ หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแปรงอายแชโดว์นั่นเอง ซึ่งลักษณะของแปรงอายแชโดว์อันนี้นะคะ มันก็จะไม่ได้แบนมากแล้วก็ไม่ได้มนมากนะคะ คือมันก็สามารถจิกสีขึ้นมาได้กำลังดีนะ ขนแปรงเนี่ยมีความแน่นพอประมาณเลยนะคะ เวลาใช้ก็คือใช้ทาอายแชโดว์นั่นแหละ อันนี้ก็ขนาดกำลังดีนะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สามารถทาได้ทั่วๆตาได้เร็วเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครจะเอามาทาแบบเป็นไฮไลท์ตรงกระจับปากของเรานี้ก็ได้
ส่วนอันสุดท้ายนะคะพี่ใหญ่แปรงปุ้มปุ้ยของเรานะอันนี้ก็คือแปรง Large Powder นะคะคือแปรงปัดแป้งนั่นเอง
คือขนแปรงอันนี้เนี่ยมีความแน่นแล้วก็นุ่มมากๆ นุ่มมากจริงๆอ่ะนิ่มแบบเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ อันนี้สามารถใช้ไปทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยมันสามารถเอามาอย่างเงี้ย contour เอามา contour โครงหน้าของเราได้ด้วยนะคะ คือเวลาที่เราใช้อันนี้ contour หน้าเนี่ย ด้วยความที่แปรงมันค่อนข้างใหญ่นะ คือมันจะกระจายสีได้ดีนะคะ ไอ้ contour ของเราเนี่ยมันก็จะได้แบบดูนวลๆนัวๆมัวๆดูเป็นธรรมชาตินะ มันจะไม่ได้ดูเป็นแบบโอ้กรอบหน้าตึ้งตึ้งตึ้งลงมาอย่างนี้นะคะ หรือว่าใช้ปัด bronzer ก็ได้นะคะ ให้ผิวดูบ่มแดดอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าใครแบบใส่เสื้อเปิดไหล่อะไรเงี้ยจะ เอามาปัดแป้งที่ไหล่ที่ลำคอที่หน้าอกของเราตรงเนี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งเซตแปรงนี้ว่าคุ้มมากนะคะสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าจะใช้เซตแปรงไหนดีหรือว่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีอยากได้ทั้งสวยทั้งใช้ประโยชน์ได้ครบอะไรเงี้ยก็เฮ้ยแนะนำเลยแล้วดูดิกล่องเกิ่งให้มาแบบน่ารักมากควรค่าแก่การสะสมหรือว่าแบบการมีไว้ในครอบครองคือมันสวยมากจริงๆทุกคน
แล้วดูสิทุกคนทุกอันแบบปั๊มลายมาด้วยว่า Brushtoo อะไรเงี้ย
ก็คือแปรงของ Brushtoo นะอันนี้แบบจากใจเลยที่อีฟใช้มาตั้งแต่เซตสีเขียวนะคะอีฟแบบซักแปรงแล้วก็ใช้มันแบบค่อนข้างถูลู่ถูกังนิดนึงอะเฮ้ยเชื่อไหมว่าขนร่วงน้อยมากหรือแทบบางอันนี่แทบไม่ร่วงเลยอะแล้วคือบางอันเนี่ยหัวหลุดไปแล้วนะคะแต่ว่าของ Brushtoo เนี่ยคือยังคุณภาพดีคือยังอยู่ครบทุกอันนะยังไม่มีอันไหนที่แบบงอกแงกออกมาเลยอะแต่ละอันมันก็สารพัดประโยชน์นะสามารถใช้ได้ครบทั้งหน้าเลยทีเดียวนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะใน Facebook ของ Brushtoo นะคะหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ
โอเคนะทุกคนยังไงคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย